สวัสดีทุกคนในวันที่ฝนตกปรอยๆนะคะกำลังเห็นมื้อนี้เลยฝนตก อยากสิบอกว่าแต่ละมื้อก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้แค่แน่ตั้งแต่ว่าฝนตกลงมา ตอนนี้เราพร้อมด้วยน้องนางกำลังสิเดินทางไปตลาดแคมทางนั่นเอง อืมบรรยากาศก็ดีชุ่มฉ่ำพอดีพอดี จ่มอยู่ว่าฮ้อนฮ้อนช่วงนี้น้องนางก็หายหน้าหายตา เพราะว่าเพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวเออ หลายคนก็ถามหาสาวหวานน้องนางไปไสคือบ่เห็นว่าซั้นเพิ่นก็ไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวเพิ่นล่ะเนาะเออ เป็นใดหือ
ธุรกิจส่วนตัวบอกบ่ได้ <laughs> ส่วนตัวเนี่ย
<laughs> เออ บอกได้คำเดียวว่าเจ๊งนะคะลุกทุนพร้อม
ลุกขึ้นแล้ว
โอ้ อากาศดีขนาดเว้ย ฝนตกชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งแนวกินอยู่ตลาดว่าสิมีอิหยังเป็นตาแซ่บอยู่บ่ช่วงนี้แมงขนูนออกเดะล่ะน้อย กินอยู่บ่โตแมงขนูน
กิน
แมงขนูนแมงจุจี
จุจีก็กิน
อืม มีหยังแหน่ที่โตบ่กิน
บ่มีเลย
เออ
<laughs> กินเบิด <laughs>
กินทุกอย่างที่ขวางหน้าฮะ แถวนี้ว่าบ่มีฝนแล้วเดะนี่ ตกคราวเดียวหนึ่งฟ้าแจ้งแล้ว ฟ้าแจ้งจ่างป่าง ตกพอตั้งแต่เมือกทางซื่อซื่อแต่ว่าก็ดีเดะเฮ็ดให้อากาศเย็น ถึงว่าสิตกชั่วคราวก็ช่างมัน นั่นมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วเด้อเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดแคมป์ของ เนื่องจากว่าเราไปถ่ายตลาดบ่ได้จ้า เพราะว่าไปฮอดตลาดฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมแม่ค้าบ่ให้ถ่ายแม่ค้าย้านฟ้าลงมาว่าซั้นเออเราก็เลยอั่นพาน้องนางหอบมาแคมป์ของสิพาเพิ่นมากินข้าวนั่นเอง เนื่องจากว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่เรือนปานใด <laughs> เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัว เราก็เลยว่าสิมาอัปเดตชีวิตของเพิ่นว่าเป็นอิหยังจั่งใดช่วงนี้ อาการดีอยู่บ่ในการค้าขายนะคะ เป็นตารวยอยู่บ่หรือว่าเป็นจั่งใด อืม ก็เลยว่าสิมากินข้าวอยู่เรือแพ แต่ว่าเรือแพนี่เราก็เคยพามาแล้ว ก็สิมานั่งลมกับเพิ่นแบบเบาๆจิบๆไปนะคะ ตามประสาเอื้อยน้องบ่ได้เจอกันโดนว่าซั้น <laughs>
ก็บ่ได้เจอกันหลายปีเนาะ
ว่าอยู่บ่ได้เจอกันจักมื้อ
อาทิตย์หนึ่ง <laughs>
<laughs> เออ นั่นล่ะจ้า จะแม่นสาดไปฮอดตลาดฝนตกแรงแรงนำเอานำเอา แม่ค้าก็ว่าอย่าเปิดกล้องเพิ่นว่าย้านเพิ่นว่า เออ เราก็เลยว่าอ่ะโอเคบ่เป็นหยัง อยู่ตลาดก็บ่มีหยังดอกมีแต่ปลาส่วนหลายปลาหลายหลายแล้วก็พวกผักหน่อไม้ ว่าสิไปหาแมงขนูนก็บ่มีจ้อย ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนหม้องเกรงใจเขาเจ้าเนาะ อืม หลายคน
<laughs> ก็สิว่าแม่ค้าสิว่าพาเจ้าผู้เดียวใครอยู่ <laughs> ไปคนเบิดตลาด
เออแม่น
เออย้าน
มันบ่พาแต่เราผู้เดียวเดะบัดนี้ มันสิพาลงเบิดตลาดเขาเจ้าก็ย้านเนาะ ก็บ่ติดอกเนาะ ก็เลยว่าอ่ะเปลี่ยนทิศแต่ว่าขี่รถมาฮอดนี่เพราะว่าฝนเซา ฟ้าก็หายไป อยู่เมืองปากเซก็ตกแรงแรงแต่ว่าเรามานี่แม่นอยู่แถวเมืองจำปาสัก ฝนกำลังเริ่มลงมาตอนฮอดตลาด ว้ายฟ้าเหลื่อมแท้เหลื่อมว่า เหลื่อมอีหลี นั่งไสล่ะ
นั่งพี่น้อง
โอเค ไปนั่งอยู่นอก เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราสิมาสัมภาษณ์น้องนางจักหน่อยหนึ่งเนาะเกี่ยวกับธุรกิจของเพิ่น เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้มาเจอเพิ่นแล้ว หลายคนก็อยากรู้ว่าธุรกิจของเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง เราเองก็ยังบ่รู้เลยว่าธุรกิจเพิ่นนี่ขาวสะอาดหรือว่าสีเทากันแน่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เพิ่นเลย
ธุรกิจของเรานี่ก็บ่อยากเว้าปานใดนะ <laughs> เป็นธุรกิจสีเทาเนาะ
อือฮึ
บอกบ่ได้
<laughs> โอ้ฟ้าเหลื่อม
โอ้ฟ้าเหลื่อม
อืม นั่นแหละเหตุผลที่แม่ค้าบ่ให้ไปถ่าย จับกล้องขึ้นมาอย่าเพิ่นว่าอย่าถ่ายเพิ่นว่า อ่าเอามาสัมภาษณ์ธุรกิจสีเทาต่อ เป็นใดคือว่าสีเทา มันเป็นจั่งใดหือ
ธุรกิจเราก็คือขายปิ้งไก่ตำบักหุ่งเนาะ อันที่ว่าสีเทาหั้นก็คือขี้เถ้าพ่นขึ้นมา
อืม
<laughs>
<laughs>
ขี้เถ้าพ่นก็เลยแบบเป็นธุรกิจสีเทา
หรือว่าก็ปิ้งไก่หลุดใส่ขี้เถ้า
ธุรกิจสีเทา
<laughs> โอ๊ยเนาะ อันสิตีลูกค้าบ่เข้า <laughs> ธุรกิจสีเทาอีหลี <laughs> ในปิ้งไก่มีตั้งแต่ขี้เถ้า <laughs> เออ นั่นแหละเหตุผลนะคะ เพราะว่าปิ้งไก่หลุดลงใส่ขี้เถ้าเกือก หมอกอยู่ ก็สิประมาณนี้นะคะสำหรับธุรกิจของเพิ่น เป็นใด
บ่รอดแล้ว
<laughs>
ธุรกิจสีเทาเราไปบ่รอดแล้ว <laughs>
ทุนหายกำไรหด อืม นะ เปิดไปบ่พอเดือน หาหยังก็บ่เจอ <laughs> โต๊ะตั่งก็จนสิบ่มีจูดเบิด <laughs> จูดเฮ็ดถ่านปิ้งไก่ <laughs> เฮ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้สำหรับธุรกิจน้องนาง ก็คือเปิดร้านขายตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งไก่ <laughs> ขายประเภทพวกตำส้มเนาะ
แม่น
อืม มีตำหยังแหน่
มีตำทะเล
อือฮึ
ตำกุ้งสด ตำปลาหมึก ตำบักหุ่ง
อืม
ตำ ทุกตำแหละเนาะ เราขาย
อืม
ก็มีทอดลูกชิ้น แล้วก็เป็นปิ้ง ปิ้ง ปิ้งเอ็นหรือว่าปิ้งซี้นที่เขาอันนั้น
อืม
เฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดขาย แต่ก็ แต่ก็คือว่าหั้นแหละ ตกใส่ขี้เถ้า <laughs>
<laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ สงสัยเป็นนำสูตรปลาแดกนะคะ อืม <laughs>
สูตรปลาแดกนี่คนที่บอกสูตรมา <laughs> ลูกค้าเข้าเทื่อเดียวปกอย่างใด
<laughs> สูตรปลาแดกมั่วซั่ว เออ ก็สิประมาณนั้นล่ะจ้า เอาไว้พู้นแหละ ถ้าร้านเขาเจ้าเปิดปกติ จั่งสิให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทย เฮ็ดหนังสือไปเนาะ
แม่น
อืม ไปหาเงินอยู่พู้น ผู้ใดมีเวียกก็แนะนำแหน่เด้อ ฝากน้องสาวแหน่ <laughs> ให้เพิ่นไปหาประสบการณ์ เพราะว่าเพิ่นก็อายุยังน้อย เรียนจบมาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยว่า อะ เดี๋ยวถ้าร้านเปิดพู้นแหละ สิส่งไปเฮ็ดเวียกเป็นสาวโรงงานอยู่ไทยแลนด์นะคะ เออ พอดีแหละไปฮอดก็ลาวแลนด์พอดี <laughs> จั่งใดเข้าไปแล้วสิเห็นตำรวจว่าจับลาวจับลาว ลาวแลนด์ยังไง <laughs> บ่แม่นไทยแลนด์นะเด้อ ลาวแลนด์ <laughs> ก็สิประมาณนี้สำหรับธุรกิจน้องนาง ที่เพิ่นหายหน้าหายตาไปนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวของเพิ่นนั่นเอง เอาเบิ่งล่ะวาซาบิ
อืม
อืม อืม
จะต้องกันใจดีๆ ให้มัน
<laughs>
ให้มันไปเองมัน
อืม
<laughs>
อืม มาแคมแม่น้ำของ
อ้อ
ต้องได้กินปลาแม่น้ำของ จั่งเข้ากัน <laughs> เดี๋ยวจะร้องเหรอ
อืม
อืม น้ำตากินพาหน่วย
โอ้ตำใส่กุ้งโอ้ย
<laughs>
<laughs> คนว่าตำใส่กุ้ง
ปลาแดก <chuckles> เป็นโตโต
อืม
<chuckles>
คิดว่ากุ้งคิดว่า
เห็นบ่ล่ะสูตรปลาแดกเขาน่ะ
อืม
อืม
ได้เป็นตัวหรือเปล่า
มันต้องจั่งซี้ <chuckles> บ่ต้องอ๋อต้องต้ม เนี่ย แซ่บ เผื่อมาว่าให้จีกพร้อม อืม เอาเป็นโตโตมาโลด
<laughs> มันแห้งเนาะ
โอ๊ย ฮะ
น้ำตาแตกแล้ว
อืม แต่ว่าเวลากินเข้าไปแล้วมันโล่งหัวเนาะอืม
อืม เอาขึ้นมาได้เลย
<chuckles>
เพราะว่า ให้มันอันนั้นให้ป้าให้มันไปตามสบายมันมันก็เศร้าเอง
เห็นบ่
ลองเอาได้หลาย
เบิ่งแล้วนี่มันจะกินลำบากอะเนาะ
<laughs>
<chuckles> ก็ยังพากันกินได้ล่ะ
มีอันนั้น เขาบอกให้ฟังตะกี้นะ เขามาเล่าสู่ฟัง บ่เคยกินวาซาบินะพ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นก็ไปเล่นเรือนหมู่เพิ่น
อืม
เขาก็กินลวกปลานี่แหละ จ้ำกับวาซาบิเพิ่นก็จ้ำโลดมันก็ขึ้นสมองเพิ่นเพิ่นก็นั่งบ่ปาก <laughs> เพิ่นก็นั่งบ่ปาก บัดนี้เพิ่นก็ฟ้าวโดดเรือนมา เพิ่นก็ว่า อื้อสิเว้าให้ฟังเพิ่นว่าไปกินข้าวเรือนหมอน่ะสงสัยเพิ่นใส่ของเพิ่นว่า กินข้าวเข้าไปคำหนึ่งอีนี่ว่ามึนเบิดหัวเพิ่นว่า ตาแตกน้ำตาแตน
เออ
เพิ่นว่าเขาใส่ของเพิ่น
อืมนี่แหละ
แต่เพิ่นจ้ำแจ่วอันนี้
เขาใส่วาซาบิให้เนาะบ่ได้ใส่ของเออ
เออ <laughs>
บ่ได้ใส่เวทมนต์คาถาอิหยังเลย วาซาบิล้วนๆบ่ไหวมันขึ้นหัวแรง